เวลาขึ้นเครื่องบินนะ แล้วหูอื้อเนี่ยห้ามเด็ดขาดนะครับ คือการกั้นลมแล้วเบ่งออกเพื่อให้ลมมันออกทางหู หายใจออกแรงๆให้ลมออกทางหู แก้วหูแตกได้นะครับ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วก็ฟังต่อไปผมจะอธิบายเหตุผลให้ฟังว่าทำไมถึงห้ามทำท่านั้นนะครับ ทุกคนนะเวลาขึ้นเครื่องบิน ทุกคนจะมีประสบการณ์เหมือนกันหมดก็คือว่าเวลาที่เครื่องขึ้นเปลี่ยนระดับนะครับ หูจะเริ่มอื้อ หรือเวลาที่เครื่องลงก็ตามหูจะอื้อนะครับ เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า มันเปลี่ยนความกดอากาศนะ ความกดอากาศที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะน้อยลง นะมันจะน้อยลงเพราะฉะนั้นอากาศในตัวเราอ่ะมันจะขยายตัวครับ ถ้าใครสังเกตใครพกขนมขึ้นไปเนี่ยถุงขนมเนี่ยจะบวมเวลาที่มันลอยขึ้นไปใช่ไหมและเวลาที่ลงถุงขนมก็จะแฟบลงมาเหมือนเดิมนะครับ อันนั้นเป็นผลของการกดอากาศ ในตัวเราก็มีอากาศโดยเฉพาะในหูนะครับ เวลาเครื่องขึ้นเนี่ยอากาศเนี่ยในตัวเรามันขยายตัวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลายคนจะไปทำนะโดยการที่เขาเรียกว่า Valsalva Valsalva คือการสูดลมหายใจลึกแล้วกั้นลมหายใจปิดปากปิดจมูกนะฮะแล้วเบ่งลมออกไปทางหูปั๊บเนี่ยหวังว่าจะให้มันหาย จะบอกว่าไม่หายและหนักกว่าเก่านะเพราะอากาศเนี่ยมันจะดันให้มากขึ้นแล้วมันจะแตกได้นะถ้าอากาศในหูเนี่ยมันมีปริมาณมากนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามทำเด็ดขาด ท่านี้ทำได้เวลาเครื่องลงครับ นะเพราะตอนเครื่องลงเนี่ยมันกลับกันอากาศเนี่ยมันฝ่อลงนะเราใช้วิธีValsalva maneuver ได้ขาลง แต่ขาขึ้นห้ามทำนะครับ มันต่างกันนะ แต่ท่าที่ทำได้ทั้งขาขึ้นขาลงมี 3 ท่าครับ คือกลืนน้ำดื่มน้ำกลืนน้ำลาย หรือขยับกรามครับ นะเหมือนทำเคี้ยวหมากฝรั่งอย่างเงี้ยนะหายทั้งหมดนะครับ แต่ว่าต้องเตือนนะถ้า Valsalva maneuver เบ่งออกทางหู ห้ามทำเด็ดขาดเวลาที่เครื่องขึ้นอันตรายนะครับ ฝากแชร์ต่อด้วยครับ Your friend is a doctor Dr.V Channel ครับ